สวัสดีจ้า หากใครนะคะเล่นฮูลาฮูปแบบท่าเดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายเสียเหลือเกิน วันนี้เจ้มี ห้า ท่าในการเล่นฮูลาฮูปแบบเบเบมานำเสนอนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ ชาว Befitbefirm วันนี้นะคะเจจะพามาเล่นฮูล่าฮุปขั้นเทพอีกขั้นหนึ่งค่ะ แล้วเราจะไม่ใช้อุปกรณ์ weight แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าจะเล่นท่าที่แบบซิกแซก adapt นั่นเอง มาดูกันค่ะว่ามีท่าอะไรบ้างเผื่อชาว Befitbefirm ทำตามนะคะ รับรองว่าเอวคอดหุ่นสวยแน่นอนนะคะ ที่สำคัญ การเลือกฮูลาฮูปนะเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะฉะนั้น เราจะต้องเลือกฮูลาฮูปที่มีน้ำหนักพอดีนะคะ ไม่เกินเอ่อไม่ไม่ควรเกิน ห้ากิโลแล้วก็ไม่ควรน้อยกว่า หนึ่งกิโลนะคะสำหรับมือใหม่ ไม่ฉะนั้นมันจะไม่จับเอวนะจ๊ะ มันจะต้องมีน้ำหนักหน่วงพอสมควร เอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มท่าแรกกันเลย ไอ้ นี่นะคะ เราจะทำ สิบครั้งหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง เก้า สิบก็ ย่อลงนะคะทุกคนย่อลงนี่เลย มา ไงล่ะ ท่านี้ อ๋อหลุดหลุดหลุดอย่าให้มันหลุดนะคะ ถ้าหลุดก็แบบว่าอย่าเพิ่งทำท่าพิสดารนะคะ ให้ทำท่าธรรมดาก่อนให้มันนิ่งๆแล้วเราค่อยจับไปนะคะท่าพิสดารอ่าท่านี้ค่ะทุกคน หมุนหมุนอีกทางนึงแวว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  ไอ้ ได้แล้วนะคะต่อไปดำดำดำนะดำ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  Hello everybody Hello everybody Hello ท่านี้ต้องเป๊ะนะคะทุกคนท่าต้องสวยนะคะ ว้า นี่คือ เสื้อโบยีน ไอ้ ไอ้ เสื้อโบยีนโอ้ ตายแล้วตายแล้วตาย หล่นพัดหล่นหล่นหล่นแล้วก็ย่อลงได้นะคะ เพราะว่าเรา professional แล้วนั่นเอง ทีนี้ เรามาทำท่านี้กัน ขึ้น ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงโอเคอ๋อหล่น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  ไม่หล่นนะคะ เห็นว่าถ้าเราทำ ที่แบบ เขาเรียกว่านะรู้เทคนิครู้ทางมันแล้วเราจะแบบว่าควบคุมมันได้ อ่า ท่านี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาดูด้านหลังหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ โอ้ อะไร หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ โอ้เร็วขึ้นค่ะทุกคนเร็วขึ้นไป เก่งนะคะเก่งนะคะไป อ๋อ จบค่ะ นี่คือ ท่านะฮูลาฮูปถ้าใครที่แบบเบื่อแบบท่าเดิมๆนะ ทำเดิมๆลองใช้ท่าพวกนี้นะคะไปทำดูที่บ้านรับรองว่าสนุกค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ